มือขวาทับมือซ้าย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆระวังเผลอตดออกมา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆพนมมือขึ้น พูดตามพระอาจารย์ ในทุกๆวัน ตื่นเช้ามา ต้องรู้จักยิ้ม ยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้คุณพ่อคุณแม่ ยิ้มให้คุณครู ยิ้มให้กับธรรมชาติ และธรรมชาติ โลกใบนี้ จะยิ้มให้กับเรา พระอาจารย์เนี่ยเวลาอยู่วัดโลก พระอาจารย์ชอบยิ้มมากเลยโลกพระอาจารย์จะชอบไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามโลกพระอาจารย์ก็นั่งมองใบมะขามใบมะขามมันสั่นพระอาจารย์ก็ยิ้ม ใบมะขามมันร่วงลูก พระอาจารย์ก็ยิ้ม พระอาจารย์เป็นคนชอบยิ้มไหนหนูลองยิ้มให้พระอาจารย์หน่อยสิ ยิ้ม ไหนลองหันหน้าไปยิ้มให้เพื่อนหน่อยสิ ยิ้ม ไหนลองหันหน้าไปหายายดาหน่อยสิยิ้มให้ยายดาหน่อย ยิ้มเห็นไหม คุณยายดานี่ยิ้มสวยหันหน้าไปหาพี่งามแน่หน่อยยิ้มให้พี่งามแน่หน่อย ยิ้มโอ้ยพี่งามแน่ยิ้มเหมือนเด็กปัญญาอ่อนมาก ยิ้มแบบสดใสน่าเลยหันหน้าไปหายายเอ็กไปหายายเอ็ก ยิ้มให้ยายเอ็กหน่อยยิ้มนี่ยายเอ็กนั่งเป็นยายปู่โสมเฝ้าทรัพย์เลยโอ้ หันหน้าหาพระอาจารย์เอามือแตะหัว ไหล่เอวพนมมือ เก็บมือมีคนนั่งหลังไม่ตรงฮึบ จำได้ไหมลูกพระอาจารย์บอกว่ารู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน ฉะนั้นพระอาจารย์ให้เวลาหนู10 วินาทีให้หนูจับกลุ่ม3 คน 10 9ใครจับกลุ่มได้แล้วนั่งลง8นั่งลงนั่งขัดสมาธิล้อมเป็นวงกลม7นั่งลงนะนั่งลงขัดสมาธิล้อมเป็นวงกลม
มาลองคนสุดท้ายคนที่ไม่มีคู่อ่ะ ก็เบื่อผมได้อยู่คนเดียวว่าผมอยากอยู่คนเดียว
6 5 4 3 คนนะกลุ่มละ3 คน 3 2 1เอามือปรบเข่า ปรบเข่า ปรบมือเข่าเข่ามือ3 2 1เข่าเข่ามือเข่าเข่ามือ เข่าเข่ามือนั่งล้อมวงเป็นวงกลม3 คน เข่าเข่ามือ นั่งล้อมวงเป็นวงกลม3 คนมีคนไม่ล้อมวงมีคนยังไม่ขัดสมาธิล้อมวง เข่าเข่ามือเข่าเข่ามือ เอามือเต่าหัว ไหล่เอวพนมมือเก็บมือใครได้ครบ3 คนแล้วยกมือ ไม่ได้ครับเอามือลงฮุบใครยังได้ไม่ครบ3 คนยกมือ ไปนู่นแล้วลูก หนูลูกหนูผู้ชายแว่นหันหลังกลับไปอยู่กับพี่เลยนะนี่ครบ3แล้วลูกนี่มีคนนี่ลูก ได้ลูกได้ลูกฝากน้องหน่อยนะ เอามือเตาหัว ไหล่เอวพนมมือพูดตามพระอาจารย์เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อน เธอนั่นแหละ ที่เรา อยู่ด้วยกัน เป็นโชคชะตา ทำให้เรา รู้จักกัน ต่อไปนี้ เรา จะเป็นเพื่อนกัน ช่วยเหลือกัน เตือนกันและกัน เรา กินข้าวด้วยกัน ไปห้องน้ำด้วยกัน เรา จะไม่ทิ้งกัน ฉันจะเป็นเพื่อนเธอ เธอจะเป็นเพื่อนฉัน ยกมือขึ้นมาสองมือสองข้างสองข้างปึ๊บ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 เอามือจับมือเพื่อนคนข้างหน้า แล้วมองตาเพื่อนเพื่อนจ๋า เธอชื่ออะไร บอกฉันหน่อยได้ไหม พระอาจารย์ ให้เวลา1 นาที ถามชื่อเพื่อน รู้จักเพื่อน
รู้จักหมดแล้วครับ
รู้จักน้อง
รู้จักหมดแล้วครับ
ให้มากกว่านี้ เริ่ม1 นาทีนะ
ครบแล้วครับรู้จักหมดแล้วครับ
เก่งมากลูก
อยู่ห้องเดียวกันหมดเลยครับ
ถามให้ได้ว่าชื่ออะไรชื่อเล่นอะไรชอบกินอะไร เอามือปรบเข่า ปรบเข่า ปรบเข่า ปรบมือเข่าเข่ามือ เข่าเข่ามือ เข่าเข่ามือ พระอาจารย์จะสุ่มถามนะเอามือเตาหัว ไหล่ เอวพนมมือ เก็บมือให้เวลาอีก30 วินาทีถามชื่อเล่นอาหารที่ชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมว เก่งมากครับ พระอาจารย์ขอความสงบนิ่ง1 นาทีอึ๊บ5หลังตรง4หลับตา3ส่งเสียงแห่งความเงียบ2 1อึ๊บ เอามือเตาหัว แตะไหล่แตะเอว เอามือจับหู จับแก้ม ปิดปาก นั่งตัวตรงอึ๊บ ปิดปากตัวเองนะอย่าไปปิดปากเพื่อนนะลูกนะ เค็มนะลูกเค็มนะลูก เอามือเตาหัว ไหล่ เอว พนมมือ เก็บมืออึ๊บ จากนั้นหันหลังชนกันกับเพื่อน เอาหลังมาชนกันกับเพื่อน3 คนของเรา เก่งมากลูกอึ๊บหันหลังชนกันกับเพื่อน หันหลังชนกันกับเพื่อน หันหลังชนกันหันหลังหันหลังชนกันหันหลังชนกัน เก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก เอามือคล้องแขนเพื่อนไว้เอามือคล้องแขนเพื่อนไว้ ดูเลย จากนั้นค่อยๆยืนขึ้นค่อยๆยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้น เอามือคล้องแขนเพื่อนไว้ค่อยๆยืนขึ้น ครับนี่คล้องแขนพระอาจารย์เลยลูก พูดตามพระอาจารย์เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อน ยืนขึ้นได้แล้ว เราจะไปด้วยกัน นับ3 ถึง 1ใครยังไม่ยืนแพ้ฟาวล์3 2 1ยืนฮึบ เอามือคล้องแขนเพื่อนไว้เป็นวงกลมเก่งมากลูกเก่งมากลูก จากนั้น
โอเคหมดเต็มแล้ว
พระอาจารย์บอกสตาร์ทให้เริ่มเดิน stop ให้ช้าๆให้หยุด slow ให้เดินช้าๆ3 2 1สตาร์ทเดิน เดินไปด้วยกัน slow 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 ช้าช้า ช้าช้า stop หยุดฮึบ พูดตามพระอาจารย์เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อน เดินไปทางไหน รอเราด้วยสิ รอเราด้วยสิ เราจะไปด้วยกัน stop หยุดฮึบ สตาร์ทเริ่มเดินเดิน slow ช้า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  stop หยุดฮึบ เพื่อนจ๋าเพื่อน เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยถ้าเหนื่อยนั่งลงก่อนทั้งหมดนั่งลงฮึบ หันหน้าเข้าหาเพื่อนของเรา หันหน้าหาเพื่อนของเรา ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอามือเตาหัว ไหล่ เอว พนมมือเก็บมือขอความสงบนิ่ง1 นาที5หลังตรง4หลับตา3ส่งเสียงแห่งความเงียบ2กลับมาอยู่ลมหายใจอึ๊บ เอามือตาหัว ไหล่ เอว พนมมือ เก็บมือพูดตามพระอาจารย์เพื่อน เพื่อนจ๋าเพื่อน อยู่ด้วยกัน ต้องรักกัน ไปด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เล่นกันเบาๆรักกันเข้าไว้ มุงมิงมุงมิง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ยกมือขวาขึ้นมาสูงๆยกมือขวาขึ้นมาสูงๆชูนิ้วก้อยชูนิ้วก้อยเกี่ยวก้อยสัญญาใจกับเพื่อนต่อไปนี้จะเล่นกันรักกันสัญญาใจสัญญาใจยกมือยกมือ เก่งมากลูกอึ๊บอึ๊บปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เอามือตาหัว ไหล่ เอว พนมมือ เก็บมือนั่งล้อมวงเป็นวงกลมกลุ่มของเราสามคนให้ห่างจากกลุ่มอื่นด้วยนะให้ห่างจากกลุ่มอื่นด้วย ให้ห่างจากมือให้เต็มหอประชุมนี้เลย นั่งลงเป็นวงกลมล้อมวงเป็น3 คน เอามือปรบเข่า ปรบมือ เข่าเข่ามือ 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 ไปเรื่อยๆ3 2 1เข่าเข่ามือเข่าเข่ามือ ดังกว่านี้ เข่าเข่ามือ เอามือเตาหัว ไหล่ เอวพนมมือ พระอาจารย์ขอความสงบนิ่ง1 นาทีใครนั่งหลังไม่ตรงอดเล่นเกมต่อไป 5หลังตรง เสียงใคร เสียงใคร4หลับตา แอม แอมอดเล่นเกมนะ นั่งหลังตรงหลับตาล้อมวงกลม3 คนกลุ่มของเรา นั่งขัดสมาธิล้อมวงกลม3 คนกลุ่มของเรา มีคนนั่งหลังไม่ตรงมีคนยังไม่หลับตาอึ๊บ
พวกสองคนเขาพูดแต่เล่นนะครับ
อดเล่นเกมนะ อยากเล่นเกมต่อไหมแผ่นน้ำลูกอยากไหมครับ นั่งหลังตรงหลับตาอึ๊บ1 5หลังตรง4หลับตา3ส่งเสียงแห่งความเงียบ2 1อึ๊บ มีคนนั่งหลังไม่ตรง มีคนยังไม่หลับตา กลุ่มไหนนั่งหลังตรงหลับตาแล้วเดี๋ยวป้าดาจะแจกอุปกรณ์ ใครยังไม่นั่งหลังไม่ตรงไม่หลับตาป้าดา ป้าเอ็กซ์ พี่งามเนตรจะไม่แจกอุปกรณ์5หลังตรง4หลับตา กลุ่มไหนนั่งหลังตรงหลับตาแล้ว พนมมือขึ้น สวดมนต์พร้อมพระอาจารย์ พนมมือขึ้นสวดมนต์พร้อมพระอาจารย์3 2 1อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบสวากขา โตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสงบนี่1 นาที5หลังตรง4หลับตา3เสียงใคร กลุ่มไหนยังมีเสียงไม่ต้องแจกอุปกรณ์นะกลุ่มไหนนั่งหลังตรงหลับตาล้อมวงกลมได้แล้ว พี่งามเนี่ยจะแจกของให้นะ มีคนนั่งหลังไม่ตรง มีคนยังไม่หลับตา ใครไม่พร้อมอดได้ของนะลูกนะ เสียงใครเสียงพี่หรือเสียงน้องนะ เสียงข้างหลังใช่ไหมลูก สาธุพระอาจารย์จะเสกมือพระอาจารย์เป็นมือกายสิทธิ์จะเดินไปหาเด็กที่นั่งหลังไม่ตรง ห้าหลังตรงอึ๊บ ใครนะใครนะ อะตอมหรือเปล่าอ๋อตอมนั่งหลังตรงมากเลยใครนะใครนะ คีนหรือเปล่านะ งง โดนทีหัวโนเลย ไปแล้วไปแล้วพระอาจารย์เดินไปหาแล้วใครนะใครนะอารันหรือเปล่าเอ่ยอารันเด็กดี นั่งหลังตรงมากจิมมี่หรือเปล่าลูกจิมมี่กลับหลังหันลูกกลับหลังหันล้อมวงกลมลูก ส่วนใครนั่งหลังตรงหลับตาจะมีของในมือให้นะลูกนะเก่งมากลูก เสียงใครเสียงใคร พระอาจารย์ ให้พี่งามให้ป้าเอ็กซ์แจกดินน้ำมันและไม้จิ้มฟันนะลูกนะให้หนู สร้างหอคอย ให้สูงให้สวยกับเพื่อนโดยเอาดินน้ำมันปั้นเป็นก้อนเล็กๆแล้วเอาไม้จิ้มฟันเสียบขึ้นไป ให้มันเป็นหอคอยเป็นโมเดลสวยๆทำกับเพื่อนใครทำได้สวยได้สื่อความหมายพระอาจารย์จะแจกขนมกินข้าวก่อน เอาวางลงกับพื้นเลยนะ ปรึกษากับเพื่อนเราจะทำอะไร ให้เป็นหอคอยที่สูงที่สวย ที่สื่อความหมายได้ดีนะลูกนะ เอาเลยเอาเลย เจริญพร ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆใครนึกภาพไม่ออกมองข้างหน้าลูกทำแบบนี้นะลูกนะดินน้ำมันปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบข้างหน้าลูก แล้วเอาไม้ยุบฟันเสียบสลับไปเลย เดี๋ยวพี่งามเดินดูกลุ่มด้วยนะน้องคนไหนทำไม่ได้พี่ป๊อกแป๊กปองแปงด้วยนะ